Valuemax V000800A Multi Function Screwdriver Set 230 บาท เที่ยวกับทัวร์ชัวร์เรื่องคุณภาพไปกับ Exotic Holiday สวัสดีครับ วันนี้อยู่ดีๆนำเสนอเครื่องไม้เครื่องมือสำหรับไลฟ์สไตล์แนวมินิมอลของคนรุ่นใหม่ สถานที่เล็กๆ อยู่บ้านไม่ใหญ่ครอบครัวใหม่เพิ่งสร้างครอบครัว หรือว่าไม่ได้จำเป็นต้องใช้เครื่องมือเป็นมืออาชีพ อะไรมากมายนำเสนอวันนี้ยี่ห้อนี้นะครับ valuemax เป็นยี่ห้อในเครือเป็นแบรนด์ในเครือเดียวกับ Workpro คือ2ชุดเนี่ยมันน่าจะต้องมีไว้ทั้งคู่แหละ ให้ดูชุดเล็กก่อน ชุดใหญ่นี่วางไว้ก่อนตรงนี้นะ บอกก่อนแล้วฮะตัวนี้ 230 บาทนะ บอกราคาก่อนเลย จริงๆเขาจะมีซีลพลาสติกมาอีกชั้น แต่ผมแกะกล่องแล้วล่ะ ผม unbox ไปแล้วรอบหนึ่ง กล่องเขาจะเป็นกล่องแบบไม่ใช่อะคริลิก น่าจะทนทานอยู่นะ แล้วก็มีตรงนี้เขียนว่าล็อก ล็อกนี่ก็แปลว่าล็อกแหละ ก็คือเปิดไม่ได้นะ ถ้าจะ unlock สไลด์ตัวนี้มา ก็จะขึ้นคำว่า unlock ก็แปลว่าไม่ล็อก ไม่รู้จะแปลทำไมอ่ะ เปิดมาก็จะมีคู่มือตั้งชื่อรุ่นเป็นตัวเลขที่มันเข้าใจยากๆจำยากๆ ไม่รู้ทำไมเขามีนโยบายต้องจำแบบนี้เนาะ V000800A อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดตรงนี้ชื่อยี่ห้อ valuemax Operator Manual Multi Function Screwdriver Set มาเป็นชุดเลยมีเยอะแยะเลยขนาดไซส์มาตรฐานเลยไซส์มีมาให้ 16 ตัว แล้วก็เป็น Precision Screwdriver อันนี้ก็จะเป็นตัว bit kit ตัวเล็กนะสำหรับงานละเอียดเขาจะมีมาให้ 2 เซตแบบนี้ เซตทั่วไปกับเซตงานละเอียดงาน Precision อ่ะตัวนี้เขาใส่ Protect มาอีกชั้นหนึ่ง ถึงบอกว่าของถูกแต่ว่าทำได้เกินราคาไปเยอะเลยการดีไซน์ packaging การอะไรพวกนี้มันเหมาะสำหรับสไตล์มินิมอลมากจริงๆถูกกว่านี้ก็มี แต่ผมก็ไม่ได้เอามา ไม่ใช่ไม่เอามาเคยเอามาแล้ว แต่มันไม่ไหวจริงๆ ไม่กล้าแนะนำฝั่งนี้เป็น bit kit Precision ตัวเล็กสำหรับงานละเอียดนะ สำหรับอย่างผมเนี่ยที่ใช้ซ่อมกล้องซ่อมขาแว่น อะไรเล็กๆน้อยๆนะพวก hobby เล็กๆอ่ะพวกก็จะมีดอกมาให้แบบแบนเนี่ยก็มี 1 มม 1.5 2 มม แบบแบนนี้นะแบบ flat head เนี่ยหัวแบนเนี่ย3ตัว แบบ Phillips หรือหัวแฉกก็จะมีมาให้ 3 ตัว PS 000 จิ๋วมากๆเลย ผมซ่อมกล้องยังไม่แทบจะไม่ใช้เลย จะใช้กับพวกนาฬิกาพวกอะไรพวกนี้นะฮะ 000 เนี่ย แล้วก็ PS 00 00นี่ผมใช้ S0 กับ 00 แล้วก็ 0 ตัวนี้นะ ประแจ torque เบอร์ T4 T3 T4 T5 T6 T8 สำหรับซ่อมงานพวกมีดพับพวกอะไรต่ออะไรที่มันใช้ประแจดาวประแจ torque พวกนี้ Hex นี่ก็มี 6 เหลี่ยม 6 เหลี่ยมนี้มี 1.5 2 2.5 3 4 โอ้ยมีครบเลย นะแล้วพอถ้าใหญ่กว่านี้ก็ขยับมาตัวใหญ่สินี่ไงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วเห็นไหม มีมาให้2 section 2 part แบบนี้ นี้นะครับ วัสดุของตัว bit kit ตัวเล็กเนี่ย ใช้ S2 ถ้าท่านมองจะมองเห็นนะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเพราะว่า ไม่รู้กล้องมันโฟกัสใกล้สุดได้แค่ไหน S2 ตัวใหญ่ไซส์มาตรฐานเนี่ยเขาก็ใช้ S2 เหมือนกันตัวนี้เบอร์ 5 5 มิลนะเห็นไหมก็จะใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ดอกฟิลิปก็มีมาให้4ตัวใหญ่แบบถึงขนาดทำงานพวกประกอบเฟอร์นิเจอร์โต๊ะตู้เตียงอะไรพวกนี้ ได้เลยนะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตกับครอบครัวใหม่ๆในยุคสมัยนี้ซื้ออะไรมาเขาก็จะใส่เป็นกล่องมาแถมไอ้ใบโพยอย่างนี้มาแล้วก็มาให้มันเรานั่งประกอบกันเองชีวิตคนรุ่นใหม่ก็ต้องทำกันแบบนั้นไปอธิบายให้ดูดีกว่ายังไม่ต้องอิงคู่มือมากอันนี้เอาออกมาก็จะเป็นด้ามไขควงเป็นโพลีคาร์บอเนตอย่างดีมากๆเลยนะครับแข็งแรงรูปทรงกำลังเหมาะมือเลยเป็นแบบ full size เลยนะฮะ แล้วก็ตัวที่ติดมาเนี่ยตัวปลายเนี่ยจะเป็นปลายแบบก้านธรรมดาก้านตรงแบบนี้ซึ่งเหมาะสำหรับเวลาเราซ่อมพัดลมหรือซ่อมอะไรที่มันต้องเนี่ยแหย่เข้าไปในรูอย่างเงี้ยนะฮะถ้าเผื่อเป็นแบบหัวต่อแบบเนี้ยมันจะเข้าไม่ได้ไง มันจะติดไอ้ตัวนี้ใช่ไหมฮะ มันจะเข้าไม่ได้แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย มันจะเข้าได้ตัวนี้เนี่ยเขามีตัวปลดตรงนี้ ดันลงไปมันก็จะเด้งหลุดมาเลยนะดันไว้ เด้งหลุดมาเองเลยเขามีสปริงข้างในดันอยู่ด้านนี้เป็นหัวแบนเป็น flat head ก็ประมาณ5มิลใช้หัวแบนแล้วก็สลับด้านนี้ ไม่ต้องกลัวพลิกซ้ายพลิกขวายังไงก็ได้นะครับแต่ว่าพลิกตะแคงอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะว่าเขามีร่องล็อกอยู่2ด้านแบบนี้ จะพลิกตะแคงพลิกคว่ำพลิกหงายยังไงก็ได้แกนเนี่ยเป็นแกนเหล็กถึงกันนะฮะตัวที่เป็นโพลีคาร์บอเนต ตรงนี้เขาหล่อขึ้นรูปทับตัวเหล็กมาเห็นไหมแม่เหล็กดูดได้ ดูดติดสนิทตรงนี้แต่ถึงไม่ใช่แกนเหล็กเป็นแกนโพลิเมอร์พวกนี้ก็ทน เพราะสมัยนี้เนี่ยอย่าดูถูกเทคโนโลยีโพลิเมอร์อาวุธสงครามพวกปืนพวกมีดยุคใหม่ๆเนี่ยใช้โครงโพลิเมอร์ทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่ามันลดน้ำหนักให้เบาลงในขณะที่ทำงานได้เหมือนเดิม ทำงานได้เท่าเดิมนะก็ทำให้ พกพา carry อุปกรณ์อะไรต่ออะไรได้เยอะขึ้นนะครับอันเนี้ยทนทานมากแล้วก็ปลาย ปลายก็ดีนะ ตัวนี้ปลายเป็นโครมวาเนเดียมนะครับ สลับได้แบบนี้ สองทาง เหมาะสำหรับใช้งานทั่วไปเลยนะฮะแบบนี้เบอร์นี้ใช้เยอะที่สุดเลยผมว่าจะเป็นอันนี้แหละ ราคา 230เนี่ยผมว่าแค่อันนี้ก็น่าจะคุ้มแล้วนะ ตัวนี้ ratchet เป็นตัวก๊อกแก๊กอะตัวบังคับทิศทางได้อย่างเงี้ยก็จะมีทิศทางให้หมุนหมุนซ้ายหมุนขวา อันนี้ก็คือ เวลาจะไขเกลียวเข้าแล้วก็ดันบางนี้ ไขเข้าแบบนี้ ถ้าจะให้มัน fix ก็เลื่อนไว้ตรงกลางแบบนี้ ทีนี้จะไม่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแต่ไม่ก๋องแก๋งนะตัวนี้แน่นตึกเลยนะ แน่นดีเลย แต่ว่ามันยังไงก็ตามมันจะมีช่วง flexible ช่วงที่มันให้ตัวนิดๆ ไม่เหมือนกับไขควง fix ถ้าทีเดียวถ้าไขควง fix เนี่ยมันจะ action มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะ ใช้ได้หลากหลายทั่วไป แล้วเราก็เอา bit kit ที่เราเลือกใช้ยกออกมาก็ได้ ถ้ามันไม่ถนัด ถ้าต้องการใช้แค่นี้ยกมาแค่นี้นี่ไปเก็บก่อน เอามาแค่จะใช้ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไป เขาจะมีเบอร์เขียนไว้ตรงนี้ด้วยนะฮะ PS 000นี่ก็คือ Phillips 03 ตัวเลยนะ PS นี่คือ Phillips ใช้เสร็จแล้วก็จะได้เก็บให้เข้าที่เดิมเขาเนี่ยนะ ใช้ตัวนี้สบายนะ เวลาจะถอดเกลียวผมก็ ดันมานี้ อันนี้ไขเข้า อันนี้ไขออก ล็อกตรงกลางก็ ไปได้ทั้งซ้ายทั้งขวา ต้องการจะเอาตัวนี้ออกก็ปลดตรงนี้ทีเดียว ตัวนี้จะไม่เด้งนะ เพราะว่าแกนเขาไม่ได้ยาวลึกเข้าไปถึงตรงสปริงข้างในสุด ไม่เหมือนไอ้ตัวนี้มันเด้ง อันนี้ต้องดึงออกแบบนี้ เขาพยายามจะอำนวยความสะดวกให้เราโดยการแถมไอ้จุกสีส้มอันนี้มา เป็นลูกหมุนเนี่ยมาติดเข้ากับตรงนี้ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปเฉยๆตรงนี้มันก็จะหมุนได้ ใช้เป็นไขควงแบบมือเปล่าอย่างนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ ด้ามใหญ่ ต้องการปรับแต่งไขอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็ใช้อย่างเงี้ย ไม่รู้จะถนัดกันหรือเปล่านะ อันนี้มันจะสั้นๆยังไงหน่อยๆนะ action มันควรจะต้องยาวถึงประมาณนี้เนาะ มันสั้นไปหน่อย ผมว่ามันน่าจะทำให้ยาวกว่านี้หน่อย ตรงเนี้ย เขาไหนๆออกแบบบางทีนะ อันนี้เป็น ผมใส่ข้อสังเกตไปในนี้เลยนะ แต่ยังว่าละ230 บาท โอ้โห สังเกตยังไงก็ยังคุ้มอ่ะ Precision เนี่ยก็จะมี ครบเลย มี Torx มีสามเหลี่ยม ไขพวกมือถือหรือปลั๊กไฟรุ่นใหม่ๆ อุปกรณ์ไฟฟ้ารุ่นใหม่บางทีเขาใช้เป็นดอกสามเหลี่ยมแบบนี้ ทำไมเขาต้องทำให้มันพิสดารต้องไม่ใช้เป็น4แฉก2แฉกอะไรเหมือนทั่วไป เขาเจตนาให้ผู้ใช้ทั่วไปเข้าไปแก้ไขเข้าไปอะไรไม่ได้ มีประแจพวกนี้มีไขควงพวกนี้ก็คือต้อง ตั้งใจที่จะเข้าไปแก้ไขอะไรพวกนี้นะอย่างเช่นพวกปลั๊กไฟเนี่ยของแบรนด์ทางยุโรปเนี่ยเขาจะเป็น สามเหลี่ยมแบบนี้เลย หรือแม้แต่ของจีนแต่ส่งขายทางยุโรปเขาก็จะ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะ พวกอะแดปเตอร์ที่มากับคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ตัวนี้ใช้กับ Precision อันนี้มาดูอีกอันหนึ่งอันนี้ก็เป็น ratchet เป็นก๊อกแก๊กเหมือนกันบิดทางนี้ อันนี้เสียงดังหน่อยเพราะอันใหญ่ไง นี่เห็นไหมบิดทางนี้ก็หมุนเข้า บิดตรงกลางก็ fix เหมือนกัน concept เดียวกันแต่ตรงนี้เนี่ยเป็นแกนโพลิเมอร์นะครับข้างในไม่มีเหล็กแต่ใหญ่นะหนามากเลยแล้วก็จุดที่รับแรงจริงๆมันจะอยู่ตรงนี้ กับตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็นจุดที่แค่ประคองไว้เฉยๆพอใส่เข้าไปกับด้ามตัวนี้จะเนียนมากเลยดูน่าใช้อ่ะตรงนี้มันอาจจะก๊อกแก๊กหน่อยนะมันอาจจะให้ตัวหน่อยเพราะว่า มันไม่ใช่ของที่ราคาชุดละเป็นพันน่ะในบรรดาหลักร้อยหรือหลัก low cost พวกนี้ ผมว่าตัวนี้โอเคอันนี้ก็เอา bit kit ใส่เข้าไปแม่เหล็กแรงนะแล้วก็ปลายที่ให้มาเป็น S2 หมดทุกตัวด้วยปกติถ้าตัวใหญ่เนี่ยค่ายอื่นๆที่ผมเคยเห็นเนี่ยเขาจะใช้โครมวานาเดียมกันแล้วเพราะว่าตัวใหญ่ใช้ S2 มันก็แพงนะไม่จริงๆไม่จำเป็นด้วยซ้ำไปใช้โครมวานาเดียมก็พอแหละบางท่านบอกเฮ้ยแค่ปั๊ม S2 แค่นี้ก็ทำได้นะไม่น่าจะต้องอะไรเหล็กส่งเดชอะไรก็พิมพ์คำว่า S2 ไปมันก็เป็น S2 แล้วมั้งถ้าทำอย่างนั้นในอารยประเทศที่เขามีการคุ้มครองผู้บริโภคดีๆเนี่ยคุณจะเข้าไปขายไม่ได้เลยแล้วคุณจะโดนแบนโดนอะไรกันแบบยาวเลยนะเป็น10 ปีเลยผมเคยมี คนที่ ใกล้ชิดที่รู้จักกันเนี่ยเขาเคยมีประสบการณ์พวกนี้มาแล้วเป็นคนไทยนี่แหละส่งของไปขายที่ยุโรปประเทศหนึ่งแล้วก็ ผิดสเปคโดนแบนไป10 ปีเลยกว่าจะกลับเข้ามาขายใหม่ได้แทบเจ๊งเลยอ่ะนี่ก็เลือก bit kit ตามปกตินะฮะจะใช้ขายเฟอร์นิเจอร์ซ่อมลูกบิดซ่อมประตู ซ่อม ชั้นวางของอะไรพวกนี้นะท่านก็ใช้ตัวนี้เลยไซส์มาตรฐาน regular size นี่เลยซ่อมจักรยานเนี่ยที่ผมเล็งๆไว้เนี่ยผมใช้ซ่อมจักรยานด้วยใช้ตัวนี้เยอะ แล้วก็ถ้ายาวไม่พอก็มีตัวต่อแถมมาให้อีกอันหนึ่งเผื่อยาวไม่พอเผื่อลึกต่อแล้วมันก็จะยิ่งแบบดูก็แก๊กแก๊กหน่อยนะแต่ว่าแข็งแรงฮะแข็งแรงผมดอกไขควงแบบนี้มันมี2ไซส์นี่แหละถ้ามันหักมันหายมันอะไรก็หาซื้อได้ไม่ยากในออนไลน์มีขายเพียบเวลาจะเก็บในบ้านในห้องพักที่มันมีพื้นที่น้อยๆท่านก็หาพวกชั้นพวกซอกหลืบอะไรก็ตามเก็บ นะครับแค่นี้เองหาพวกถุงซิปใส่ไว้อีกชั้นหนึ่งมันจะช่วยป้องกันไม่ให้เป็นสนิมนะฮะแล้วก็ใช้น้ำมันที่เป็นสเปรย์ dry lube นะเอาอย่าง dry lube เดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูใช้ดีผมก็ใช้ตัวนี้ใช้แล้วมันจะเป็นเทฟลอนนะเป็นสารเทฟลอนเคลือบให้อยู่โดยที่ตัววัตถุที่เราเคลือบนี่ไม่เยิ้มไม่เหนียวไม่เหนอะหนะอะไรพวกนี้นะอาจจะแพงกว่าแบบไอโซแนกเยิ้มๆเหนียวๆอะไรพวกนั้นหน่อยนะแต่ดีกว่าเยอะดีกว่าเยอะแนะนำรุ่นนี้เพราะว่ามันคุ้มราคาที่สุดในสามโคกแล้วเพราะว่าผมเคยลองตัวอื่นๆมาแล้วมันไม่คุ้มอ่ะ ถ้าคุ้มกว่านี้มันก็ต้อง 800 กว่าบาททำงานได้พอๆกันเนี่ยนะ เดี๋ยวรอบหน้าผมอาจจะเอามาเสนอเพื่อใครที่ต้องการขนาดนั้น แต่ว่าสำหรับอย่างเงี้ยผมว่าสำหรับคนที่อยู่บ้านแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นอาชีพนะ นานๆจะซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านสักชิ้นหนึ่งนานๆจะซ่อมก๊อกน้ำนานๆจะซ่อมบานพับตู้ครัวอะไรสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมีไว้แค่นี้ เหลือๆแล้วไอ้ตัวพลาสติกนี่ที่เขาให้มาเนี่ยก็อย่าไปทิ้งนะ มันจะช่วยป้องกันไม่ให้เวลาเราเขย่ามันจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอ่ะถ้ามีตัวนี้ดันเอาไว้มันจะช่วยได้เยอะเลยนะก็เขาทำมาให้ดีแล้วแล้วก็ใส่ไว้อย่างนี้แล้วกัน วัสดุคุ้มค่าใช้ได้ครอบคลุมตั้งแต่ ขาแว่นตั้งแต่นาฬิกาตั้งแต่อะไรไปจนถึงแบบน็อตใหญ่ๆเลย การจัดวางระเบียบดีนะ ไม่หลงไม่ลืม เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้นะฮะ V000800A valuemax Multi Function Screwdriver Set 230 บาท สนใจก็จัดหากันไป ตัวนี้มันก็ไม่ต้องใช้หรอก มันไม่มีอะไรจริงๆ ง่ายมากๆ สำหรับชุดนี้ก็คงมีประมาณนี้ เดี๋ยวมีชุดใหญ่มาให้ดูอีกชุดหนึ่ง คอยติดตามกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ